โอ้ไม่รู้จะถ่ายคันไหนครับ คันนี้ก็เสร็จแล้ว ฝั่งนู้นก็เหลือไม่เยอะครับ นะ เดี๋ยวดูคันนี้ดีกว่าครับเสียงสะใจดี มาแล้วครับ Kubota เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ เสียงท่อโหดๆ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนาย Thanakon Channel ครับผม วันนี้พามารับชม Kubota เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ครับ นี่ เสียงยังโหด โอ้ย ตกล่องครับ ลากหางสามครับผม อืม สวัสดีไปยังทีมงานด้วยนะครับ แล้วก็ขออนุญาตไปยังทีมงานซับอินันทุกท่านด้วยนะครับผม ขออนุญาตรีวิวการทำงานของทีมงานด้วยนะครับ โอ้ จอห์นเดียก็แป๊ดดีจริงๆครับผม อ่ะ เดี๋ยวพามาชม Kubota เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ ลงหางบุกเบิกกับกับท่อละลั่นครับผม ไปครับจะพาไล่ครับ สวัสดีไปยังเจ้าของรถด้วยนะครับผม เดี๋ยวพารับชมการสาดดินของหางตาช้างครับ ดูพลังการลากหางของ Kubota เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ครับผม ก็เร็วเท่านะ ไอ้เกียร์ยังนี่ วิ่งได้ยังไม่ทันครับ โอ้จวดฮะ โอ้ จวดจริงๆครับผม อืม โอ้ วิ่งไม่ทันเลยครับ สุดจริงๆสุดจริงๆมาเดี๋ยวรอตรงนี้แหละครับ แต่ก่อนแถวนี้จะเป็นป่านะครับ เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตรงนู้นจะเป็นป่าครับ ได้มาถ่ายพวก ได้มาถ่ายเจ้ารถขุดของโกเบโก้ร้อยสี่สิบนะครับ หรือป่าตอนนั้นนะฮะ อันนี้ก็ ไถรอบที่สองแล้วครับผม เตรียมดินไว้ปลูกอ้อยแล้วครับ มา ลั่นมาแล้วครับผม มาเดี๋ยวฟัง เสียงท่อลั่นๆเลยครับ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ เสียงแสบหูดีนะ ไปครับ วิ่งไม่ทันเทียบข้างจะไหวไหม อือ โอ้ อืม อ๋อ เหลืออีกรอบหนึ่งแล้วก็เก็บไส้งานครับ โอ้ พลังเก้าห้านี่จวดจริงๆครับผม โอ้ ทีมงานมาจากบ้านโคกสำราญครับ อือ โอ้ ติดใบมีดเลยครับ ไปครับผม อือ อู้ โอ้ ถอยหลังวิ่งไม่ทันครับ รับชมกันสวัสดีครับผม พลังเหลือๆครับ เอาเดี๋ยวไล่สุดงานเลยครับ จังจัง โอ้โห อ่ะ ถอยเก็บไส้ที่เหลือครับ โอ้ คล่องตัวมากครับ โอ้ฝนยังปล่อยๆอยู่นะครับผม โอ้ มักเสียงท่อเทนอครับคุณอ่ะ โอ้ ถูกใจสายลั่นเลยครับผม อ่ะน่าจะเก็บ ไส้ในหรือเปล่าน่าจะเก็บร่องนะครับ โอ้ สามคัน วันหนึ่งยี่สิบไร่ ยี่สิบห้าไร่เลย ไปครับ เดี๋ยวพาฟังเสียงกันชัดๆอีกรอบหนึ่งครับผม รอบนี้ไม่ยอมครับ โอ้ หอบแล้วครับผม โอ้ ไล่รถไถนี่มันสุดจริงๆครับท่านผู้ชม บอกเลยครับถ้าเหงื่อไม่ไหลไม่ได้คลิปแน่นอนครับผม โอ้โห สุดทุกคันครับทีมงานนี้ อ่ะเรียบร้อยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนาย Thanakon Channel ด้วยนะครับผม ขอบคุณทีมงานซับบินันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ